ก่อนชุบ ก่อน
Financial Fair Play
ชอ กินลงก่อน
เอาได้ออกเลย
เจ้า
สุดยอดมานอนจั่วมาแม่งสุดยอด
อ้าว
เปลี่ยนหนึ่งพี่เปลี่ยนหนึ่ง
เอาโชคดีกับแกกูให้ไป
เปลี่ยนครับสามใบ
คนนะ
เริ่มก่อนแล้วบน
ซ้ายกันซ้ายตรวจที่หมาก่อน
โอเคจะได้
เฮียนะ
จบครับ
ตึ๊ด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 ตึงตึงตึง
ตรวจมึงก่อนเลยเฮียแล้วตีต้อง
สภาพ
อะไร แกบ่นน้อง มึงไดโมสุดแล้ว
ดีรับไม่ได้
พี่เฟอร์ฟังนะพี่เขาบอกผมในโมสุด
ใช่
ใช่
ไอ้นี่ไม่ปกติ
อ่ะทวิต
เอ้ยตัวยังพี่คนยังไม่จบคนยังไม่จบพี่
ไม่มันก็ไหนแค่เล่นกับกู
เอ้ย
เดี๋ยวเรามาจบแล้วนะ เพื่อนดอ
เป็น
ทิ้งมาล่างหัว
เป็นมาเลยครับโยเฟอร์
ไว้
คนดู
สกิลโซ่ตวนโซบาร์ จั่วสองใบมีออเดอร์ทิ้งออเดอร์
ไม่มีอะไรให้กินเลย
แอปเปิลแอปเปิลขนมปัง
อยู่แป๊บ
แอปเปิลกินกับน้
ผ่านละ
สองเลยเหรอ
เทิร์นจู ทิ้งมือหนึ่ง ไลท์ครับ
เป็นคนชอบเล่นหน้าไม้ไงพี่
เปิดคุก
เออ
ทำไงได้ เดี๋ยวนะฟังไงพี่
เสิร์ชนกครุก ชาร์ปปี้อยู่ในนั่นไหน
มองไปมองมาก็คล้ายพี่ช้างอยู่เหมือนกันนะพี่
อืม
โจทย์ได้แล้วพี่
อะไรนะ
มองไปมองมาท่ามันคล้ายเหมือนพี่ช้างเหมือนกันนะ ตอนโดนขัง
เออ
ยัดเลย
ก็ยัดแล้ว
เนี่ยเปลี่ยนแค่ส่วนหัวแล้วก็เช้าเอาหน้าเช้ามาแปะไป
เนี่ยตอนที่ชาร์ปปี้ไม่มาก็เอารูปนั้นตัดต่อเอา
เฮ้ย มีมเด็ด
ริมเด็กครับ เอ๊ะทำไมวันนี้เขาไม่มาครับอันนี้ครับหลักฐาน
ำไม่ได้มันบิดเลย
แล้วเอาเซรั่มเอาหน้ามาปางใส่อะ
อ่ะ
โอ้ย
โอ้
นมน้ำไปแล้ว
โอ้ย
โดคนๆเลย
ใส่นมน้ำ
8,000พี่
ใส่ไปแล้วเนาะ
ใส่ละ
ใส่อะไรไปไม่มา
กูใส่นมน้าสองก้อน
ทำไมใส่แค่สองก้อนเองวะไอ้เหี้ย
เทคไม่มีทิกเกอร์
มันบิกไอ้เหี้ย
เช็คก่อน เพื่อนจั่ว
กูให้มึงหาขอนมน้ำก้อนหนึ่งกันไหม
ไม่ มึงอยากตรวจอะไรขนาดนั้นมันดีเว้ยมึงก็
ทิ้งมาล่าหัว
มึงใส่แค่สองอันเองอะ
ตรวจ ก็ใช่ไงก็
เห็น
ไล
มือมันบิกอะ
เก๋
ท์สกิลมังกรกระดูก
มึง
ดีดเอาออเดอร์จอดอกขึ้นมือ
ปล่อยความแบบนี้ผ่านไม่ได้
เอาไปนี้ขึ้นมือ
มึงใส่แค่สองอ่ะ
อ๋อ
กลัวจัดเลยว่ะ
ติ๋มอ่ะมันติ๋มอ่ะ
ก็มือมันบิกไอ้เหี้ยถ้ามัน
หนุ่มน้าสาม
หนมน้าสามอ้าวเมื่อกี้ไหนบอกสี่
ไหน
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้บอกสี่อ่ะ
ไม่ได้บอกอะไรทั้งนั้น
อ๋อ
อ่ะตีมัน
ขอนมน้าอันหนึ่งก็ได้
ปล่อยพี่
เมื่อเดียว
ไม่ให้
ไรเช็ค
เพราะกูถูกกฎหมาย
บวก
แล้วแมทชิ่งคิวทริกเกอร์
จริงเปล่าจริงเปล่า
ผ่านละ
แจ้งแอนด์รอ
พี่หมาหนมน้า
แล้วกูให้บาทหนึ่งเลยไม่มีหมาใจ
เอ้าไม่หมา
หนึ่งเงินกูไม่ใช่เหรอ
ไลท์
เออมึงมาบาทหนึ่งก็เกิด
คอมมือหนึ่งใบพี่
ไม่ให้ก็
หนึ่งใบเหรอ แค่ไหน
ใจแข็งจริง
เออเจ๊แข็งเลยวะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊
จะแข่งไว้
อ่ะ
ะ
เอาวันสุนัขโลกไป
วะสามใบอะ
คอมือหนึ่งใบครับ
ไป
ไม่แดงแน่นอนเชื่อกูตรวจเลย
เอ้ยคอหัวกองหนึ่งใบ
ยอมเสียเงินยอมเสียเงิน
ตกใจหมดขออะไรอะไรเยอะขนาดนั้น
เชี่ย
คอหัวกองหนึ่งใบ
มันสามใบว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรวจก่อน
สองใบไม่ตรวจสามใบตรวจอะไรวะ
ตรวจดีกว่าตรวจดีกว่า
อืม ผู้ก่อเริ่มเกม
โอ้เสียตังค์แน่
เสียเหรอ
ออกข้างละ 2-3 ตอนนี้ขอ 15,000 เพราะตกมัน
โอ้ยเฮียเปิดมาจ็อกเกอร์ด้วยสัตว์เลยให้โดนกูตบ
ใส่อะไรวะพี่
จะขอแค่ 5 บาทเพราะฉะนั้นเอาข้างเปิด
ที่สองเหรอ
เอาเมียเธอเลขมีคนเล่นน้อย
ก่อน
สองไหม อ่าไม่สนไม่สน
เดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยภูเธอเลขเสียมาแล้วไอ้เหี้ย
2-3ตีแวนพี่ขอ15,000
อ่ะ25
ขอ 15,000พี่
เดี๋ยวเวลากูเป็นละหมดเทิร์นฟาร์มหนึ่งเทิร์น
เรียบร้อยพี่ชายพี่โดนเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ
โอ้ ย หมกเลย
อ่ะกลับมา
สองพันเลยด้วย
แวนปล่อย
อ่ะที่
เช็คไม่มีทิกเกอร์ครับผม
ได้ไม่เช็คไม่มีทิก สกิลอาร่าเข้าโซเปล่า
อ๋ออะไรอ๋อ
เอ้ย
ผมก็แดกโซไปเยอะอยู่เหมือนกันแต่โอเค
มีคนบอก
เข้าเลยก็ได้
โอ้ยอยู่ฟ้าเจ้ามือด้วย
สแตนดอร์
ถ้าอยากเล่นไก่ ถ้าอยากเล่นอะไรถ้าเอาชีกับไก่ถ้าอยากเล่นอะไร
พี่อยากได้ชี
ให้เลย
กลัวอะไรบ้าง
ไลโต
มีอะไรเยอะผมต้องเปลี่ยนมือก่อนเลย
โซกูด
มือบิดมือบิด
มือกาดเอามือกาด
จริง
อ่ะไปสกิลโซบ้าเลย
ตามกัน
เย้ย
สู้ไปเดียวขอ โซกูดกับสุนัขโลก นี้ต้องลงจากมือเท่านั้นลงจากไปได้ พวกเศร้าความสิ้นหวังและการปฏิเสธ กับภูมิปัญญาแห่งสัตว์ป่า ประสานเวท
บวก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 
กด
พี่ทิ้งเขียวเพราะพี่จะใช้แดงทั้งหมด
เอาคนนี้ปัดหนึ่งแล้วก็สกิลนี้ทิ้งท็อป
ลองดูน้องชาย
หนึ่งใบเลือกการ์ดหนึ่งใบ
โอ้ย
มีไหม
จากดอก
เพื่อนในทราย
ฮิเกต โอเค
ทิ้งตั้งสี่ตัวหนึ่ง
แล้วคอ
โอ้
เดี๋ยวนะ
อยากเจอแค่ห้าปี
ทิ้งให้เสร็จก่อน
เอฟแดงห้า
มาโฮสิ
ห้าด้วย
โอ้ตอนนี้พี่ชิวจัด
อ่ะ
เฮียพูดไปรู้
ก็เอาแล้วนะ
หมดมือครับน้อง
เฮ้ย
มันได้แค่ห้านะพี่
อันนี้เล่นจากมือไปบายไปดอกอันนี้เล่นจากดอกไปบาย
ให้ห้า
มือหกพี่ อาชิบหาย
เอาบอกไปยังพี่
ไม่เป็นไรพี่ต่อให้ พี่มีห้าใบ
ก็บอก
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวส่งให้
ตีแบบ
คิ
23 27ที่เดียว2ได้
ปล่อยพี่
ดาเมจเช็คเอ้ยดาเมจเช็คมันพองกันนะทวินไนเฟอร์เช็ค เซคันด์บอร์ด
ดาเมจใช้คิวทริกเกอร์คิวไม่ได้แวนยืน 20,000
ไม่ ดูช่อง
สกิล
อายามาชแนล
อันนี้ดีเข้าโซเรื่องหนึ่งใบปัด2,000ส่วนข้างนี้อ่ะปัดข้างนี้ 2,000
พี่ กูใช้แต่พี่อะไรกัน
ก็เป็น 22 2ตีแว่น
เลยใช้กันมา
25
ได้หมดราคา
23
25
มาละ
อย่าปากไว้กัน
นี่นี่นี่ลุยคอมครับนี่
แซนแอนดอร์
นั่นมัน
ชมเชิญ
การที่จับ
จริงจริงห้องโหดช่องโหด
ที่ชาปี้ดีกว่า
ชมครับชม
นั่นการที่จับชาปี้ไปอะโทนสีชมพูอะ
หนึ่งตัวหนึ่งตัวเฮด
มา
อะไรวะ
เนี่ยเดี๋ยวออก skin ใหม่ของไอ้นั่นของเซราฟเป็นของสีชมพู
เดี๋ยว
คือกูอยากรู้คนอยากรู้อยาก
เคาน์เตอร์บาร์ขอสอง
เอาเลยเหรอ
เอาเลยไปเลยครบสามละ
ก็เป็นใส่
คอดูพิเคตครับผม
ถ้ากูจะใส่ก็จะเสียตั้ง6 บาท
ผม
ก็เสียทุน
ตึงตึง
9 บาทเลย
กูจะกลัวอะไร เอานะ
เล่นคุกบ้าบออะไรคอนโทรลเล่นคุกไอโกสิสนุก
ทอนบาทหนึ่ง
อืม
คือมึงอยากมึงหลบความจะเรื่องเห็นกูไม่ได้หรอวะ เอาไปอันนี้ตำรวจ
เดิน เอาสี่ห้าเอาเชียโน
26ขอ15พี่
ลูเชียโน่ลูเชียโน่
ชิ้นห้าแล้วพี่
ลูเชียโน่ลูเชียโน่
ห้าใบ
ห้าใบวะผมว่ามันอันตรายไป
อ่ะแปะ
มึงได้กูแค่สี่
ห้าใบ
สอง
แวนปล่อย
สามได้ครับพี่
ปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อย
พี่เอามาให้ผมดีกว่า
โอเคเฟิร์สอดออข้างจั่ว
ดูดิ เฮ้ยบาทหนึ่งถูกเว้ยพี่ใส่ตั้งห้าเลยนะพี่
เซคันด์เช็คโอเวอร์
อ่ะ ตอนแรกใคร
เปิดด้านข้าง
ผมขอ3 บาทพี่ถ้าไม่อยากเสีย
แปดสองคี
แล้วผมตรวจพี่
จั่ว
อืม
ห้าก้อนเลยเหรอพี่
เติร์ด
ถ้าเสียที่เสีย 10 บาทแล้วเนี่ย
ไม่มีทิกเกอร์
เทคใบแรกไปยูหน่อยลูก
โอ้โหเจ็บจัด
ยูหน่อย โอ้ยเหี้ย
มีพีจีขอหน่อยพี่
โอ้
ไม่มี
รอยัลสเตทฟัด
ก็มึงได้อย่างเงี้ยไอ้สัส
เสีย5 บาทให้
ได้เหมือนพี่ไงแอปห้า
จบแล้ว
ฮะ
อย่างผ้า
แอปห้า
เจ็บครั้งใหญ่
จบแล้วซอก้า
เอาว่าเอาว่า
ถ้ากูจ่ายถ้ากู
ชนะ
มึงไม่มีพีจีเลย
ด่วน